มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำ เดินทางมายื่นใบสมัครลงเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยด้วยตัวเอง ณ ที่ทำการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย สื่อมวลชนมาอย่างคับคั่ง ก่อนหน้านี้สมาคมกีฬาฟุตบอลภายใต้การบริหารงานของพลตำรวจเอกสมยศ ก็ทำไว้ดีในหลายๆ เรื่อง แป้งเองถ้ามีโอกาสจะเข้ามาสานต่อในหลายๆ เรื่องและพัฒนาให้ดีขึ้น มันมีหลายมิติ มีหลายภาคส่วนที่จะต้องเข้าไปทำงาน ไม่ว่าจะต้องทำงานกับผู้สนับสนุนหลายๆ ราย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย แม้กระทั่งกองทุนพัฒนากีฬา เราต้องปรับปรุงมาตรฐานของหลายๆ ภาคส่วน อย่างที่บอกไป สโลแกนของเราคือ Better Together ก็คงจะต้องรวบรวมความคิดเห็นของคนที่จะทำงานร่วมกัน ทำให้ทุกอย่างขับเคลื่อนไปได้ด้วยดี คุณนวลพรรณ ล่ำซำ ยื่นใบสมัครลงเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะผู้สมัครคนแรก พร้อมด้วยเอกสารการรับรองยื่นสมัครจากสโมสรสมาชิก 65 ทีม